และนี่คือลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ TOZO ครับ TOZO PA สอง ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำและรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแบบเต็มคาราเบลไปเลยครับ อันดับแรกครับจุดเด่นของเขานะครับก็คือกันน้ำสูงถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยทีเดียวครับรองรับ TOZO App ครับสามารถปรับเปลี่ยน อี คิว ในแอปได้ถึง สิบหก รูปแบบครับแถมสามารถตั้ง อี คิว ได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อ Stereo Mode ได้เอาสองเครื่องต่อมาเล่นกันเป็นซ้ายขวาได้นะครับสามารถกดรับสายวางสายสนทนาผ่านตัวลำโพงได้เลย มีปุ่ม อี คิว ตัวลำโพงนะครับเพิ่มย่านเบสและแหลมในตัวได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือคุณภาพเสียง สิบหก วัตต์ครับดังเกินตัวให้กลางที่ใส่พุ่งเบสที่อัดมันแน่นและนุ่มมากๆครับว้าวตัวขนาดนี้นะครับไซส์พกพาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับทั้งหมดที่ผมพูดไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับคือมันก็อาจจะไม่ได้ถูกแบบแค่ราคาไม่กี่ร้อยมันอยู่ในหลักพันนะครับแต่ด้วยสเปคที่ผมพูดไปเมื่อกี้อันนั้นคือแค่คร่าวๆนะแค่เฉพาะพวกจุดเด่นใหญ่ๆนะครับยังทำได้อะไรมากมายขนาดนั้นผมว่ามันสมราคามากๆเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมขอย้อนไปตั้งแต่การแกะกล่องกันแล้วกันนะครับดูนะครับว่าตั้งแต่เราซื้อมาหน้าตากล่องเป็นยังไงแกะออกมาแล้วเจออะไรบ้างนะครับมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวมาดูสเปคมาทดลองใช้เหมือนเดิมครับมาครับ TOZO PA สอง นะครับตัวนี้นี่นะครับหน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับ TOZO PA สอง นะครับด้านบนครับจะเป็นไอคอนบอกพวกสเปคต่างๆจุดเด่นอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยแกะดูทีเดียวค่อยดูสเปครวมทีเดียวนะครับไม่เป็นไรอันนี้ครับสี่จุดเด่นหลักนะครับก็ก็เหมือนกันเลยที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็มีทั้งกันน้ำเชื่อมต่อแอปตัว driver ของเขาอย่างเฟี้ยวนะครับแล้วก็เชื่อมต่อสเตอริโอได้ประมาณนั้นนะครับไม่มีอะไรมากมาเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับสัมผัสแรกครับ นี่เปิดมาก็เจอคู่มือ quick guide ก่อนนะครับเปิดแผ่นนี้มา นี่นอนอย่างเฟี้ยวเลยครับอ่า ครับโอ้เท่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 คือผมชอบในขนาดของเขาที่พอดีไม่ได้เล็กจนเกินไปแบบทำเสียงไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เถอะทะจนแบกยากอะไรเงี้ยขนาดพกพากำลังพอดีนะครับนี่ตัวลำโพงของเราแล้วก็จะมีอะไรอีกบ้างอ่ะ นี่ครับสองอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ Type C แล้วก็อันนี้เป็นเชือกนะครับเป็นเชือกเชือกไนล่อนนะครับสำหรับใส่นี่นี่ใส่ด้านหลังใส่ของตรงนี้ไว้นะครับจะได้แบบถือหยิบจับสะดวกแล้วหล่นไม่เป็นไรประมาณนั้นนะครับด้านหลังครับอันนี้คือเขาเป็นพลาสติกนะครับปิดไว้แต่ว่าเขาบอกอยู่นะครับว่าตัวไหนทำอะไรบ้างตรงนี้อ้าวสรุปแทบบอกหมดแล้วเนี่ยเออก็ดีนะครับง่ายเราดูตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวตอนใช้แล้วก็ต้องแกะอันนี้ออกนะอ่ะนี่ครับนี่คือปุ่มเปิดปิดครับกดค้างไว้ประมาณสองนาทีเพื่อเปิดปิดเครื่องนะครับนี่คือปุ่มเชื่อมต่อแบบ bluetooth นะครับก็เอาไว้เชื่อมต่อ bluetooth กับมือถือหรือว่าเอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องหนึ่งทำเป็น stereo mode นะครับปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลงครับแล้วก็รับสายวางสายด้วยนะครับปุ่มนี้ นี่ปุ่มลบกับบวกแน่นอนครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนเพลงครับเห็นไหมครับ กดค้างทางนี้เพื่อเลื่อนเพลงหน้า กดค้างนี้เพื่อย้อนกลับเพลงกลับไปนะครับ ก็กดครั้งเดียวก็เพิ่มเสียงลดเสียงตามนั้นนะครับ แล้วก็มีปุ่ม อี คิว นะครับ ก็คือกดหนึ่งครั้งครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ ระหว่าง Standard Treble และ Bass นะครับอ่าก็เพิ่มเสียงแหลมเพิ่มเสียงสูงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับอ่าประมาณนั้นนะ นี่มีบอกให้หมดเลยสบายเลยครับ แล้วสุดท้ายตรงนี้คือช่องเสียบสายชาร์จครับเป็น Type C นะครับ ง่ายง่ายง่ายตรงนี้ดีมากครับอ่าโอเคดูรอบตัวนี่ ใช่ไหมใช่ไหมอ่าอย่างที่คิดไว้ครับปึ๊บปึ๊บ โอเค ลำโพงตัวมันก็ห่อหุ้มด้วยเหมือนเป็นผ้านะครับ เป็นตัวผ้าตะข่ายอย่างนี้นะครับด้านข้างนี้เป็นซิลิโคนอ่าเผื่อบางทีเวลาหล่นเวลาอะไรเงี้ย การเอาซิลิโคนลงพื้นอย่างเงี้ยผมว่ามันช่วย save อีกแรงหนึ่งนะครับจะช่วยแบบถนอมตัวลำโพงของเราได้มากขึ้นนะโอเค แล้วมันก็สามารถวางได้สองแนว คือวางตั้งนอนอย่างนี้ แล้วก็ตั้งอย่างนี้ได้หมดอ่าใช่ครับนี่เออโอเคนะครับ ขนาดพอดีพอดีนี่ผมจับด้วยมือให้ดูประมาณนี้นะครับอ่าอ่ะโอเคใส่สายตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาถือหิ้วอะไรอย่างเงี้ยจะได้มั่นใจได้หล่นก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ามาครับ เรามาทดลองเปิดเครื่องฟังดูก่อน อืมเสียงเป็นแบบนี้ครับ อ๋อคือตัวนี้มันไม่ได้แบบลุกเล่นหวือหวาไม่ได้แบบมีไฟวิบวับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแบบดำเข้มดุอะไรประมาณนั้นนะอ่ามันมีไฟอะไรอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับแวะมาดูในส่วนของสเปคนะครับ ตรงนี้จะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็น bluetooth ห้าจุดสาม ครับ ระยะการเชื่อมต่อประมาณ สิบ เมตรไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ Audio Codec รองรับทั้ง เอ เอ ซี และ เอส บี ซี นะครับ คุณภาพเสียงนี่นะครับกำลังขับต้องบอกเลยว่าให้มาถึง สิบหก วัตต์เลยทีเดียวครับ และใช้เป็น Dynamic Driver นะครับ มี Passive Radiator สอง ตัว แล้วก็มี Woofer อีก สอง ตัวนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ส่วนย่านความถี่นั้นอยู่ตั้งแต่ช่วง หกสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียวครับไมโครโฟนมี หนึ่ง ตัวครับ สามารถรับสายคุยโทรศัพท์ผ่านทางตัวลำโพงได้เลยด้านแบตเตอรี่นะครับจะให้มาเป็น สองพัน มิลลิแอมป์สองก้อนหรือพูดง่ายก็คือ สี่พัน มิลลิแอมป์นั่นเองครับ และระยะเวลาการใช้งานก็ใช้งานได้ สิบสอง ชั่วโมงที่ความดังระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนการชาร์จนั้นจะเป็นชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C ใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนเต็มประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ สบายใจหายห่วง และเทคโนโลยีเสียงที่เขาใช้นะครับก็เป็น TOZO Auric X สองจุดศูนย์ Acoustic Technology นะครับ บอกเลยว่าฟังเพลินฟังสบายแน่นอน ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ก็รองรับการใช้งานปรับ อี คิว ผ่านทาง TOZO App นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์ทั้งหมด สิบหก รูปแบบและสามารถแต่งได้เองเหมือนที่บอกไปในตอนต้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Stereo Mode ได้ รองรับการใช้งานคำสั่งเสียง และสามารถปรับ อี คิว ที่ตัวลำโพงเองได้ด้วยปุ่ม อี คิว ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เช่นกันครับ เรามาใช้งานกันเลยครับ อันดับแรกครับเราเชื่อมต่อกับมือถือก่อนนะครับ ให้เราเปิดลำโพงนะครับอ่า นี่ครับแต่ละ bluetooth นี่กระพริบแบบนี้ก็คือพร้อมครับรอการเชื่อมต่ออยู่นะครับเราก็เปิด bluetooth ในมือถือของเราได้เลยนะครับอ้าวอันนี้มันขึ้นมาเลยนะครับว่ามันเจออยู่แล้วนะครับนี่อ่าเอาใหม่ครับสมมติว่าเปิดมาปุ๊บเราจะค้นหาก่อนนะครับ อ่านี่ครับ TOZO PA สอง ครับแล้วก็กดให้มันเชื่อมต่อกันเลยนี่ ง่ายจบเห็นไหมครับสมัยนี้การเชื่อมต่อง่ายมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราปิดลำโพงไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติครับไม่ต้องเชื่อมต่ออีกหลายๆรอบนะครับอาจจะทำให้ดูนะครับนี่ถ้าเกิดเชื่อมต่อครับตัวสัญลักษณ์ bluetooth ตรงนี้จะเป็นแสงสว่างค้างไว้นะครับอ่ะผมปิดเครื่องใหม่ เปิดให้ดูอีกทีนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับมันจะเปิดเครื่องปุ๊บมันจะค้นหาใกล้ๆแป๊บนึงแล้วก็ถ้าเจอปุ๊บก็อ่ะเชื่อมต่อเลยใช้งานได้ทันทีโอ้สะดวกสบายครับส่วนตรงนี้ในการใช้ปุ่มควบคุมด้านหลังเนี่ยก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมทดลองใช้ในการเล่นกับเพลงจริงให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะกดเนี่ยกด play ปุ่มนี้ครับก็คือกดให้มันเล่นเพลงกับหยุดเพลงนะครับ เห็นไหม แล้วก็เอาเสียงเบาไปก็เพิ่มเสียง นะเพิ่มไปหนึ่งขีดลองเพิ่มสุดนะดังขนาดไหน อืมไม่ธรรมดาเลยนะครับทีนี้อยากจะเปลี่ยนเพลงครับบวกค้างไปหน้าลบค้างถอยหลังครับอ่าผมถอยหลังก่อนปึ๊บ นี่กลับไปเพลงก่อนหน้า อ่าทีนี้จะไปข้างหน้ากับเพลงเมื่อกี้ใหม่กดบวกค้างครับ นี่ง่ายๆครับใช้งานง่ายมากๆทั้งหมดเลยนะครับหยุดเพลงก็กดตัวเดิมกดปุ่มเพลงนี่เห็นไหมครับสุดยอดอ่าแล้วทีนี้ครับมาดูที่ตัว อี คิว นี้นะครับเมื่อกดปุ๊บมันก็จะสลับเปลี่ยนกันไปครับมันจะเริ่มต้นที่ Standard นะครับเดี๋ยวเพื่อนลองฟังด้วยตัวเองแล้วกันนะครับไป เอาไปใช้กลางๆก่อนนะเดี๋ยว อ่ะอันนี้คือ Standard Mode อยู่นะครับมาเดี๋ยวผมกด อี คิว อ่ะอันนี้จะเป็น Treble Plus นะครับ กดอีกที่ อืมอันนี้จะเป็น Bass Plus ครับฟังเสียงเบสดีๆครับ เบสมาเป็นลูกครับบอกเลย นี่กลับมา Standard Mode เหมือนเดิมนะครับอ่าใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับปุ่ม อี คิว นะส่วนการ reset ลำโพงของตัวนี้นะครับให้เรากดปุ่มบวกกับลบค้างไว้ประมาณห้าวินาทีครับเดี๋ยวผมทำจริงให้ดูเลยนะครับ เสียงขึ้นแบบนี้ครับคือรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับการเชื่อมต่อมันจะหลุดครับทุกอย่างก็คือรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องเชื่อมต่อใหม่นะไม่งั้นยังใช้ไม่ได้นะครับมันจะหลุดการเชื่อมต่อออกนะครับส่วนการรับสายโทรศัพท์นะครับกดปุ่ม Play Button หนึ่งครั้งเพื่อรับหรือวางสายครับโทรมากดรับคุยเสร็จกดวางอย่างนี้นะครับแต่ถ้าต้องการปฏิเสธสายครับให้กดตัวนี้ค้างไว้หนึ่งวินาทีแทนครับมันก็จะเป็นการตัดสายทิ้งไปหรือถ้าเกิดต้องการใช้งาน Voice Assistant นะครับก็อยู่ในหน้าเปล่าๆนะครับไม่ได้มีสายโทรเข้าอย่างนี้นะครับก็กดปุ่ม Play Button ตัวนี้ค้างไว้เช่นกันครับ นี่จะเข้าไปใน Voice Assistant ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงจริงที่ได้จากลำโพงทั้งสองทางเลยดีกว่านะครับทั้งที่พูดมาเสียงออกลำโพงและเสียงที่เราพูดใส่ลำโพงออกมาจากโทรศัพท์นะครับไป อุ๊ยมีสายโทรมาต้องรับสักหน่อย ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test สวัสดีครับนี่คือเสียงของผมที่พูดคุยโทรศัพท์นะครับแล้วออกทางลำโพงนะครับเสียงที่เราได้ยินจากคนที่ปลายสายพูดลำโพงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ครับเสียงแบบนี้นะครับ ตอนนี้สลับกันบ้างครับเป็นเสียงที่ผมพูดผ่านลำโพงนะครับแล้วมาออกในมือถือที่เพื่อนๆได้ยินแบบนี้เลยครับนี่คือผมเปิดลำโพงของมือถือไว้นะครับแล้วผมก็พูดผ่านลำโพง TOZO PA สอง นะครับเสียงที่เพื่อนๆจะได้ยินเป็นแบบนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่นะครับเสียงทั้งสองทางเป็นแบบนี้นะครับลำโพง TOZO PA สอง ส่วนการเชื่อมต่อเป็น Stereo Mode ครับแน่นอนครับเราต้องมี TOZO PA สอง สองเครื่องนะครับเป็นคนละสีได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับอ่าถ้าเป็น TOZO PA สอง ด้วยกันมันจะเชื่อมต่อกันได้นะครับไปดูด้านหลังนะครับจะได้มองเห็นนะอันนี้คือเครื่อง host นะครับอันนี้คืออีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับอันดับแรกครับเราเชื่อมต่อเครื่องแรกกับมือถือให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราก็เปิดเครื่องที่สองครับ จากนั้นครับเรากลับมาที่ลำโพงตัวแรกนะครับให้เรากดปุ่ม bluetooth button ตัวนี้ค้างไว้ประมาณห้าวินาทีครับจนมีเสียงแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะครับ เนี่ยวุบ วุบแล้วก็บุ๊บปุ๊บอันนี้อันนี้คือเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับมันก็อันนี้คือก็จะพริบช้าอย่างนี้นี่อ่าเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานเป็น Stereo Mode แล้วครับซึ่งพอเชื่อมต่ออย่างนี้นะครับตัว host เนี่ยตัวที่มีเชือกนี้นะครับตัวแรกนะครับมันจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับสลับกันจะงงนะครับอ่าผมเลือกนี่ตรงด้วยตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงดังๆดีกว่านะ อ่าจะได้เห็นนะครับนี่ตัว host นี่ตัวแรกตัวที่สองนะครับเดี๋ยวดูนะครับเวลาพอเปิดครับถ้าสีแดงขึ้นฝั่งไหนว่าเล่นฝั่งนั้นอยู่เดี๋ยวดูที่ตรงตัวนี้ครับมันจะดุบดับดุบดับเลยนะครับอ่ะไป ข้างซ้ายเห็นครับ มาข้างขวา ว้าว กลับมาข้างซ้าย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ตอนนี้เป็น stereo mode ครับ แยกซ้ายขวาครับ ฟังเพลงสนุกครับ โอ้ สุดยอด ส่วนเรื่องการยกเลิกการเชื่อมต่อแบบ stereo mode นะครับ ก็มาที่ตัว host ตัวแรกของเรานะครับ ตัวมีชื่อคือตัวแรกของผมนะครับ ก็กดปุ่ม bluetooth button ตัวนี้ค้างไว้ห้าวินาทีครับ มันจะมีเสียงแบบเหมือนเข้าเซเว่นนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือแยกออกจากกันเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไปมาในเรื่องของแอปพลิเคชันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีก็เข้าไปโหลดได้นะครับ ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ พิมพ์ว่า TOZO ก็เจอแน่นอนครับ เมื่อเข้ามาเชื่อมต่อลำโพงเรียบร้อยครับ จะเข้ามาหน้านี้นะครับที่ตัวลำโพงของเรา บอกปริมาณแบตเตอรี่เห็นไหมครับว่าเออวันนี้มีอยู่เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ครับคือ อี คิว เป็น Standard อยู่ ซึ่งเราสามารถปรับเองได้ หรือเลือก preset ที่เขามีมาให้ได้ สิบหก แบบบอกไปครับ กด More Sound Effect ตรงนี้นะครับ นี่ด้านล่างนี้นะครับคือเขาตั้งมาให้ทั้งหมดเห็นไหมครับ bass plus bass ลบ classical dance deep hip hop jazz original พวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็เราอยากได้แบบไหนกดได้เลยครับ สมมุติว่าจะเอาเป็นฮิปฮอปกดปุ๊บนี่ครับเขาก็จะมีปรับ อี คิว ให้เหมาะกับเพลงเพลงนั้นๆให้ครับฮิปฮอปมาลองเป็นแบบ classical นี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับเขามีปรับมาให้พร้อมครับถึง สิบหก แบบเลือกเลยชอบแบบไหนชอบแนวร็อกหน่อยก็จัดไปนะครับอะไรประมาณนี้ vocal เห็นไหมกลางก็จะพุ่งๆหน่อยสำหรับแบบเอาฟังเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนนะครับเลือกปรับเอาได้เลยนะอ่าทีนี้ครับเราก็สามารถปรับได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือผมปรับ standard ก่อนนี่นะครับ เอานิ้วลากที่ด้านบนนี้ได้เลยครับ แต่ละเส้นเลยนะครับ แต่ละย่านเลยนี่ห้าสิบร้อยสองร้อยเนี่ยอ่าอะไรอย่างงี้อ่าชอบแบบเบสพุ่งๆเอาไปเอาเบสพุ่งสูงเลยอะไรเงี้ยอ่ะแล้วแต่นะครับวันนี้เพื่อนก็ลองปรับดูนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดกันไปได้นี่อ่าปรับด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เพื่อปรับเสร็จแล้วก็สามารถ save ได้ครับ ใส่ชื่อได้ครับ นี่ว่ามั่วมาภาษาอังกฤษดีกว่า <laughs> พิมพ์ว่ามั่วอะไรอย่างงี้ปุ๊บ test อ่าเรียบร้อยเน้นอยู่ข้างล่างครับ ข้างหน้าครับปึ๊บอ่าสมมติเราเป็นอื่นอยู่ เราอยากจะใช้เมื่อกี้ที่เรา save ไป test นี่ครับกดได้เลยนี่กลับมาแล้วเมื่อกี้ที่เราตั้งมั่วๆไว้นะครับ <laughs> เท่านั้นยังไม่พอครับ อันนี้พิเศษครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อี คิว Zone เห็นไหมครับ
ซึ่งเจ้า อี คิว Zone นี่ครับก็คือการแชร์แบ่งปันกันเป็นกลุ่ม community สำหรับคนใช้งานหูฟังหรือลำโพงสินค้า TOZO โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งจะมีบอกรุ่นในกราฟที่แชร์นั้นๆว่าเป็นรุ่นไหนด้วย
ครับสมมุติว่าเฮ้ยเราชอบคนนี้เป็นศิลปินที่เราติดตามอยู่เฮ้ยเขาใช้เสียงอย่างนี้เหรอเอาใช้เลยปรับนี่ครับดูของเขาปรับแบบนี้แล้วก็กด try เอานี่ครับปั๊บมันก็จะเข้ามาอยู่ของเราเลยดูนะจำภาพไว้นะอย่างนี้นะ กลับไปที่ของหน้าเรา นี่เหมือนเขาแล้วเห็นไหมครับ คือเรายืมเข้ามาใช้นั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะ หรือเมื่อกี้ที่ผมตั้งเนี่ยอันนี้ ไหนแล้ว อืมอ้าวตั้งเหมือนกับผมเลยเหรอ อ่ะเอาใหม่เมื่อกี้ที่ผมตั้งอ่ะแบบนี้ใช่ไหมครับผมอยากจะแชร์ให้คนอื่นไปหน้าเมื่อกี้ผมก็ทำได้ครับผมเลือกของผมนี่นะครับแล้วกดมุมขวาบนตัวนี้นี่ครับจะเลือกว่า share to อี คิว zone หรือแชร์ให้เพื่อนก็ได้ถ้าเกิดมีเพื่อนใช้ด้วยกันนะครับอ่ะกด share to อี คิว zone ครับปึ๊บแล้วก็ใส่ชื่อใส่อะไรไป เนี่ย โอเคปึ๊บกดแชร์เลย ทีนี้คนอื่นก็จะเห็นของเราเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเห็นของคนอื่นนะครับเขาก็จะเอาแนวเสียงของผมนั้นไปใช้ได้นี่ครับสามารถแชร์กันได้เหมือนเหมือน community ของคนใช้ลำโพง TOZO ด้วยกันเลยประมาณนี้นะครับสุดยอดเลยตัวนี้อ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วควบคุมปรับแต่งทุกอย่างผ่านตรงตัวแอปพลิเคชันนี้ได้หมดเลยนะครับนี่ปรับตั้งค่าได้นี่อัปดงอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์มแวร์ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าก็อัปเดตนะครับมันจะได้ได้ของใหม่อยู่เสมอนะอ่ะประมาณนี้นะครับการใช้ TOZO App เฟี้ยวมากเลย แล้วตอนนี้ครับเรื่องของน้ำหนักก็เป็นเรื่องที่หลายคนข้องใจกันมาเหมือนกันนะครับผมชั่งให้ดูครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบแปดกรัมครับมือถือผมมาหนักประมาณสามร้อยกรัมอ่ะก็คือหนักกว่ามือถือนิดนึงนะครับมันไม่ได้เป็นตัวพกพาที่แบบว่าเฮ้ยใส่กระเป๋าอะไรขนาดนั้นมันก็คือแบบเราต้องถืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอาอาจจะน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนึงแต่ถ้าถามว่าลำโพงขนาดเนี้ยหนักไหมไม่หนักนะครับผมมีลำโพงตัวใหญ่หนักเกือบเกือบสองโลอย่างเงี้ย อันนี้แบบประมาณห้าร้อยกรัมพกความสะดวกสบายอยู่นะครับและนี่ครับผมจะพิสูจน์ให้ดูครับว่าตัวนี้กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด จริงหรือไม่ครับเปิดเพลงก่อนแล้วก็ฉีดสาดน้ำให้ดูนะครับ อ่ะเพลงเปิดอยู่นะครับมาเลย เห็นไหมครับ ไม่มีปัญหา ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิม โอ้โห เปียกน้ำแค่ไหนก็ไม่กลัวนะครับ อีกมุมหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับไป อื้อหือ น้ำกระจาย เขาด้วยครับเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยครับเราไปฟังเสียงจริงของเขากันดีกว่านะครับซึ่งแนวเพลงที่เหมาะกับเขานะครับผมแนะนำว่าเป็นแนวเพลงพวกอะคูสติกป๊อปฮิปฮอปร็อกอะไรพวกนี้นะครับมันจะฟังเข้าถึงกว่านะครับตัวนี้อ่ะไปเราไปทดลองฟังเสียงจริงของเขากันครับ
Hey, you, I saw you from the distance. Hey, you, can we talk? Hey, you, I think you're my subsistence. Hey, you, or am I wrong? And now, you know, I lose my own sight. My love, my love is out of my mind. And you, yeah, you are not more than a dream. So wait, yeah, wait, can you even hold me? Hey, oh, hey. There you are, not more than a dream. Hey, you.
ว้าว ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับ TOZO PA สอง ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ได้ลองฟังกันไปนะครับ ผมลองนะครับ ผมลองเปิดแบบเสียงดังสุดอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าพลังของเขาน่าจะเกิน สิบหก วัตต์ด้วยซ้ำครับ เป็นความรู้สึกนะ คือข้อมูลของเขามา สิบหก วัตต์ก็จริงแต่ผมรู้สึกว่า มันโหดนะมันมันพลังพลังของเขามันมันเหลือล้นนะครับ บอกว่า ยี่สิบ วัตต์ผมก็เชื่อนะครับ อืมใช้ได้เลยนะครับ ตัวเสียงตัวซุ้มเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าที่เพื่อนลองฟังไปมันสามารถปรับ อี คิว ได้หรือว่าแบบเนี่ย อี คิว ที่ตัวเครื่องได้เลยเหมือนกัน มันก็ทำให้อ่าเราสามารถเลือกตามแบบที่เราชอบได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่เสียงของเขาที่ผมลองฟังดูเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมไล่ไปแต่ละย่านให้ฟังนะครับ เราเริ่มไปที่ย่านเสียงเบสก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวเสียงเบสนะครับจะมวลปานกลางครับกระเดื่องมีความทุ้มแน่น ซับดีลูกหนา นุ่มนะครับ sound เบสจะกระจายออกด้านข้างให้มิติที่ดูกว้างๆนะครับไม่ได้ว่ามันเป็นลูกปุ้มอัดเข้ามาอย่างนี้ หรือว่าแบบอะไรเงี้ยมันดูแบบเป็นรูปเป็นเบสกระจายกว้างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปที่ย่านเสียงกลางเสียงร้องมีความคมชัด สว่างสดใส แถมปลายเนื้อเสียงนั้นก็พุ่งเด่นคมชัด แยกกันกับชิ้นเครื่องดนตรีได้ดีครับเสียงร้องนำหน้าเครื่องดนตรีแบบชัดเจนเลยด้วยตัวนี้นะครับต่อที่ย่านเสียงแหลมครับเสียงแหลมนั้นให้เนื้อเสียงที่ไม่ได้หนาและไม่บางไปนะครับกำลังพอดีและดูชัดเจน แต่จะมีความใสคมและดูพลิ้วของหางเสียงแทรกมาอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายคือเวทีและมิติเสียงนะครับเสียงร้องจะวางตรงกลางและปลายเสียงพุ่งขึ้นด้านหน้านะครับวางเสียงเครื่องดนตรีไว้รอบตัว กระจายน้ำหนักเสียงได้ดี ถือว่า balance ออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นลำโพงอีกหนึ่งตัวที่ฟังง่ายฟังสบายฟังได้หลากหลายแนวนะครับรวมไปถึงสามารถปรับ อี คิว ให้เป็นตามแนวที่เราชอบได้นะครับบางคนชอบเบสหนักหน่อยแล้วก็อาจจะกดเพิ่มเบสหรือไม่ก็ในแอปไปปรับให้มันเบสขึ้นเยอะอะไรเงี้ยก็ทำได้อีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าใช้งานได้ดีและคุ้มค่าจริงๆครับ TOZO PA2 ตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับกับค่าตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมมองว่าคุ้มค่านะอ่ามันไม่ได้ถูกมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปจนเอื้อมไม่ถึงอยู่ในขนาดที่พอดีพอดีอารมณ์ประมาณว่าแบบเราอยากหาลำโพงดีๆสักตัวใช้ยาวๆอ่ะตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับด้วยไซส์ที่พกพาพกไปไหนมาไหนง่ายด้วยนะครับอ่าโอเคก็ฝากไว้หนึ่งตัวแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนกำลังมองหาลำโพงสไตล์ประมาณนี้อยู่นะครับ TOZO PA2 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับนี่ผมลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับไปลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับเผื่อมีตรงไหนเพื่อนๆข้องใจสงสัยอยู่ก็เผื่อจะได้ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอของผมนี้จะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนะครับเผื่อกำลังเล็งๆอยู่ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไหมดูวิดีโอนี้น่าจะได้คำตอบนะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ TOZO PA สอง